ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับเที่ยวโทรศัพท์นะครับนี้เราจะไปหัวหินกัน แล้วก็มีเพื่อนอีก2คนนะครับได้แก่ ครับคนแรกนะขาประจำ อันนี้แขกใหม่นะฮะเพื่อนของอีกคนหนึ่งนะครับนะก็เรามารถไฟชั้น2นะครับวันนี้ ค่อนข้างยาวเลยนะฮะขึ้นที่สถานีบางซื่อนะครับ เป็นไงก็ไปรอชมกันได้เลย
ครับก็ขึ้นที่สถานีบางซื่อนะครับค่าโดยสารก็150บาทนั่งรถไฟชั้น2ครับ ค่อนข้างที่จะไม่แพงราคาจ่ายไหวนะครับ โดยรถไฟเนี่ยจะออกตรงเวลานะครับถ้าเกิดว่าเขียนเวลาไหนก็จะออกเวลานั้นเลยอย่างในใบก็เขียน 3:10 น.นะครับออกตรงเวลาเลย สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการอัดแบบผสมระหว่างกล้องกับกล้องโทรศัพท์ <laughs> งงไหมอ่ะงงเหมือนกัน อันนี้ก็จะถ่ายเห็นองค์พระปฐมเจดีย์นะครับที่นครปฐมช่วงนั้นก็ฝนตกพอดีไม่ค่อยเห็น ก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับหัวหินใช้เวลาเดินทางประมาณ4ชั่วโมงครับ รถไฟก็ดีเลย์เพราะว่าฝนมันตก อาจจะทำให้รถวิ่งช้าเพื่อลดอุบัติเหตุนะครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงสถานีหัวหินเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนแรกสถานีเก่ามันอยู่ตรงนู่นนะ แต่ว่าตอนนี้เขาปรับใหม่น่าจะขึ้นข้างบน นะมีเหล่าบรรดาเพื่อนๆนะไอ้นี่รองเท้าขาด <laughs> ไอ้นี่รองเท้าขาด มาทางทีไรนี่ขาดทุกทีนะฮะ นี่ อันนี้ก็คือรถไฟที่เรานั่งมานะครับ โหสถานีสวยมากเลยอย่างกับแบบหัวหิน เอ้ยไม่ใช่ หัวลำโพง หัวลำโพงสีแดงนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปเข้าที่พักกันก่อน และนั่นก็คือ โฮมเลสนะครับ เห็นไหมทุกคน รองเท้าไม่มีนะฮะโอ้โห
ต่อจากนี้จะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะครับ ก็คือเพื่อนผมเนี่ยมันจองโรงแรมแต่ว่ามันจองผิดวันครับ โอ้โหจบเลย แต่ไม่เป็นไร ยังดีที่พี่พนักงานเขาสามารถเปลี่ยนวันได้ ก็ถ้าไม่ได้เปลี่ยนก็เสียเงินฟรีแล้วก็ไม่มีที่อยู่อีก <laughs>
และนี่เราก็อยู่ที่ตลาดโต้รุ่งหัวหินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หลังจากที่ไปเช็คอินโรงแรมมาเรียบร้อย แล้วก็จะเดินตลาดโต้รุ่งหัวหินกันนะครับ วันนี้โปรแกรมวันนี้มีอะไรบ้างครับคุณก้อง
มั่วครับ
เอามั่วครับ <laughs>
ต้องมั่ว เราก็จะไปที่มั่วก่อนที่แรกก็จะเป็นอีกที่หนึ่งแล้วจะไปมั่วอีกทีหนึ่งแล้วก็จะไปอีกที่หนึ่งก็จะไปที่มั่วนะ
โอเคครับนี่คือโปรแกรมสำหรับ
แล้วก็จะเป็นวันพรุ่งนี้
โอเคพอแล้ว <laughs> ครับ
แล้ววันนี้ก็ฝันดีฮะ
นั่นแหละครับจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไป
มั่วกัน
วันที่ผมไปเนี่ยดูเหมือนว่านักท่องเที่ยวจะค่อนข้างน้อยนะครับเพราะอาจจะคิดว่าฝนตกช่วงเย็นด้วย เพราะตอนที่เรามาเนี่ยบนรถไฟยังฝนตกอยู่เลย อาจจะทำให้นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะนะครับ เราก็เลยเดินกันเพลินๆพอได้เดินกัน หลังจากที่เราเดินตลาดโต้รุ่งเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเดินริมทะเล ตอนกลางคืนกันครับ บรรยากาศก็ลมเย็นดี ให้ได้ยินเสียงคลื่นเล่นๆ ก็ฟังเพลินดีนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสะพานปลานะครับ ตอนกลางคืนนี่ค่อนข้างน่ากลัวเลย
นี่คนจับปูลมได้นะฮะ ไหนไหนปูลม ปูไทยอร่อยทุกใจ อุ้ย อ้าวไปแล้ว นี่ปูลมทุกคน ดูหน้ามันดิ Oh my god.
ครับนี่ก็คือสภาพที่พักเรานะครับ ทิ้งโทรศัพท์ไว้เพื่อนๆไม่อยู่ไปซื้อของกัน นี่มีห้องน้ำแล้วมีคีย์การ์ด แล้วมีกระจกอ่าฮะ ก็เวลานี้ประมาณเที่ยงคืนกว่าแล้วเพื่อน ไปซื้อน้ำแข็งแหมคอแห้งอยากกินน้ำเย็นกันนะ ก็ ไว้เพียงแค่นี้ครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันพรุ่งนี้เราจะพาไปดูหาดและพระอาทิตย์ขึ้นถ้าตื่นทันนะครับเจอกัน โอเคครับเริ่มต้นเช้าวันที่2ด้วยการงัวเงียงัวเงีย เอ๊ะมันทำอะไรวะ <laughs> งัวเงียในการเดินไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับก็มาชมกันว่าเราจะสามารถดูพระอาทิตย์ขึ้นได้หรือเปล่าหรือจะเจอปัญหาอะไรไหมไปเดินไปดู และนี่ก็คือสะพานปลาที่เราถ่ายเมื่อคืนนะครับ ก็ตอนเช้าค่อนข้างสวยงามสว่างไสว วิวบรรยากาศนี่แบบสดชื่นสุดๆ โอเคครับตอนนี้ก็ ถึงที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่า จะ7 โมงแล้ว พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยขึ้นแล้วแหละแต่ว่าเมฆมันบัง เหมือนจะเป็นเมฆฝนครับก็คิดว่าน่าจะไม่ได้ดูแน่นอนเลย ตัดสินใจหาอะไรกินกันดีกว่าแล้วก็อาจจะไปเล่นน้ำกันแหละโอเคเลย go นี่คือข้าวเหนียวหมูปิ้ง5 บาทครับไม้5 บาทข้าวเหนียวก็5 บาทถูกแท้ๆ น่ะ กัดโชว์เลย <laughs> งับ อร่อย นี่ก็คือศาลเจ้าพ่อสมบูรณ์ครับเป็นทางผ่านระหว่างทางเดินไป จากสะพานปลาไป หาดหัวหินนะครับก็จะต้องผ่านศาลเจ้าพ่อสมบูรณ์นั่นเอง มาไหว้กันได้นะครับแล้วก็มีบรรยากาศรอบๆให้ชม และนี่ก็คือวัดหัวหินนะครับ เราสามารถเข้ามาที่จะทำบุญแล้วก็ไหว้พระได้นะครับ ตามกำลังศรัทธาเลยนะครับ หลังจากที่เราไปทำบุญเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปเดินเล่นที่หาดหัวหินกันนะครับ ก็ตอนนี้คนยังน้อยอยู่นะครับ เราสามารถเล่นทะเลได้อย่างสบายใจเลยทีเดียว
ครับ ผมก็มาเฝ้าของแทนเพื่อนนะครับ ให้เพื่อนๆเขา enjoy กับทะเลของเขาไป มาดูกันว่าเขาจะทำยังไงให้เอ้ยเปียก <laughs> ดูเขาสนุกมากเลยนะ เออ ดีดีดีไป ก็ขอตัวเล่นนะฮะ เดี๋ยวผมนั่งเฝ้าของไม่เล่นหรอก นี่
โอเคครับ ก็เล่นน้ำทะเลเสร็จแล้วเราก็ไปเช็คอินที่โรงแรมนะครับ เอ้ย เช็คเอาท์สิ หลังจากนั้นเราก็ออกไปจากหาดหัวหินนะครับ เอ๊ะ ไทม์ไลน์แปลกๆอ่ะช่างมันเถอะครับ ก็ค่าโดยสารเราไปเขาตะเกียบครับ 15 บาท แล้วก็จุดรอรถตอนกลับก็จะกลับที่เดิมครับ ขอบอกเลยว่าน้ำทะเลช่วงบ่ายที่ หาดแถวๆเขาตะเกียบเนี่ยน้ำใสสะอาดมากเลยครับแล้วก็เป็นประกายสวยงาม เหมาะแก่การลงไปเล่นจริงๆ ระหว่างทางก็ต้องระวังทรัพย์สินของท่านนะครับเพราะว่าบริเวณนี้มีลิงค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็อย่าพยายามเอากระเป๋าไว้ด้านหลังนะครับถ้าเกิดว่าเอาของมีค่ามา แนะนำว่าให้เก็บไว้ข้างล่างดีกว่าหรือไม่ก็ฝากคนไว้ข้างล่างนะครับ เพราะว่าผมเอากล้องมานี่แทบจะโดนขโมยนะครับลิงมันมาเกาะข้างหลังกระเป๋าผมนะอันตรายมาก และแล้วเราก็ถึงวัดตะเกียบเอ้ยวัดเขาตะเกียบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ข้างบนค่อนข้างสูงซึ่งผมเดินไม่ไหวแล้วหมดแรงแค่ขึ้นภูเขามาก็เหนื่อยแล้ว ครับก็หลังจากพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เดินทางไปสถานที่ต่อไปกันเลยนะครับ และนี่ก็คือวัดเขาไกรลาศนะครับ ตั้งอยู่ใกล้ๆกับเขาตะเกียบนั่นเอง ก็ <coughs> เดินทางมาง่ายๆนะครับ แค่ลงเขาตะเกียบมาแล้วก็เดินไปตามทางนิดนึง และที่สุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือ Market Village นะครับ เป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดในหัวหินแล้วมั้งเท่าที่ผมคิดว่านะ ก็มีทั้งโรงหนังแล้วก็คนเพียบเลยในการเดินในห้างเนี่ย คนค่อนข้างเยอะแล้วก็ทำอะไรกันบ้างไม่รู้ ซึ่งผมกับเพื่อนเลือกที่จะดูหนังในการข้ามเวลารอรถไฟนะครับ ตอนนี้เราก็มาหาอะไรกินกัน พักเอาแรงประมาณนั้น
ผู้ท้าชิงคนแรก โอ้โหมีการออกกำลังกายด้วย ได้อะไรวะ
ได้746
เฮ้ย
ถูกก่อน วองหัวไหนหมุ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 นก่อนหมุนหมุนหมุน มึงเล็งก่อนนะมึงเล็งอันนี้เล็งดีๆเพราะว่าอันนี้มันจะไม่เหมือนข้างบน นี่กล้องตะบันหน้าไอ้เหี้ยกล้องสูงกว่ากู เหมือนเราเป็นเจ้าของ
นี่ครับทุกคนผมเหมาโรงแล้วนะฮะแน่เข้าโรงก่อนเวลาด้วย เฮ้ย
จะถ่ายตั๋วให้ดูเลย
พูดมากนะดูนี่ตอนนี้เวลาประมาณ กี่โมงนะ สองทุ่ม 10 นาทีใช่ไหม แล้วตอนเนี้ยรอบหนังมัน เท่าไหร่วะ สองทุ่ม 30เล่ไหมเนี่ย
นี่ให้ดูเวลา
นี่เวลา <laughs> โคตรโคตรเฟี้ยวอ่ะคือแบบประสบการณ์ experience ใหม่แถวนี้แถวนี้เจ๋ไป <laughs> นี่ก็คือสภาพคนเหมา <laughs> เล่น หันมาหน่อย
Gentlemen,
ครับ
เออ
วันนี้ผมมาเปิดเป็นที่แรกนะครับ
อะไรวะ
เรื่องใหม่ของผม นายพเนจรกับหนุ่มขี้เมา เป็นเรื่องที่ผมสร้างจากเรื่องจริง
พอแล้วพอแล้ว
บ้านของผม
จังหวะนี้ เอา
เธอเพียงคนเดียว
อย่าเข้าใกล้นะเด็กๆนะ อันตราย โอ้
โอเคครับ ก็สำหรับคลิปทริปเที่ยวหัวหินนะครับ ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟกลับกันแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นไรก็ รอชมกันได้นะครับ ไปละ บ๊ายบาย รถไฟก็จะมีหลายรอบนะครับ สามารถเลือกชมได้เลย ก็กดหยุดคลิปแล้วก็ไล่ดูเลยก็ได้นะครับ ผมก็ไม่ได้ทำสรุปค่าใช้จ่ายนะครับ แต่คาดว่าน่าจะไม่เกิน 1,000 บาท รวมค่าโรงแรมหาร 3 แล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปเที่ยวหัวหิน EP นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เราเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย